วันนี้ลูกค้าก็สั่งแหนบ เราไป1คู่นะครับ เป็นแหนบ 20 มิล จะเอาไปใส่รถนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ เราก็ทำการ เจาะรูที่ใส่ลูกยางให้ใหม่ แล้วก็ตัดแหนบนะครับ เราใช้แหนบของตัว วีโก้นะวีโก้รีโวนะครับ เป็นแหนบ 20 มิล ก็คือทางด้านหัวเขาเนี่ยเขาก็จะหมิ่นนิดนึงนะครับหมิ่น ก็คือผิดกันนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ก็ใส่ลูกยางได้นะฮะ เราก็เอารูสะดือเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะว่าตัวของ Big M เนี่ยรูสะดือเขาใหญ่นะครับ เขาก็ใส่เข้ากับตัวของ Revo Vigo ได้เลยนะครับ เราก็ทำการ วัด เราลองดูเนาะ ก็เอาตัวของ Vigo นี่แหละครับนะฮะ อาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ารูที่ขันน็อตเนี่ยมันเพี้ยนกันนิดเดียวประมาณไม่เกิน2มิล ก็ใส่ลูกยางได้นะครับ เราก็ทำการ เทียบแล้วเราก็เจาะรูนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูเพื่อจะใส่ลูกยางใหม่แล้วก็ตัดนะครับ Big M ก็สามารถที่จะใส่แหนบ 20 มิลได้นะครับ แล้วก็จะมีแหนบ2งอ1คู่นะครับ ก็เป็นของ Big M ผมจะใช้ของ3มิตรนะฮะลูกค้า ใช้แหนบ2งอก็ผมจะมีแค่3มิตรอย่างเดียว ถ้าเป็นแหนบ2งอนะครับ ถ้าเป็นแหนบตัว 20 มิลนี้ก็ใช้ของ PPR นะครับ เอามาตัดแล้วก็เจาะ ส่งให้ลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับ อยากได้แหนบอะไรนะฮะทักทายมาได้ครับ รถรุ่นเก่ารถยุค 90 ก็สามารถที่จะ ใส่แหนบ 20 มิลได้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถคอกนะครับ บรรทุกวัวฮะ